กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมปี สองห้าหกแปด นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ ห้า คู่เช่นเคยนะฮะเดี๋ยวผมหยิบมาฝากนะครับผมก็จะอยู่ในศึกของ เอฟ เอ Community Shield นะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนเธอร์แลนด์เอเรดิวิซีแล้วก็โปรตุเกสปีใหม่ลาลิก้านะครับผมโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของคริสตัลพาเลซเปิดบ้านกับลิเวอร์พูลคู่ที่สองนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ส่วนคู่ที่สามอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านกับเทลสตาร์นะครับคู่ที่สี่อาเซตอัลมาเปิดบ้านกับโกลดิงเกนและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับสปอร์ติ้งบราก้าเปิดบ้านกับทอนเดล่านะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะฮะสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบลงที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลาสองทุ่มตรง สามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมหรือว่าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผมแล้วถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับ เอามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของ เอฟ เอ Community Shield นะครับโดยจะเป็นหน้าของคริสตัลพาเลซเจอกับทางหน้าของลิเวอร์พูลนะฮะในเวลาสามทุ่มตรงนะครับแล้วก็จะเป็นการเจอกันในสนามกลางอีกด้วยนะครับผมโดยจะเป็นการเจอกันในเวมบลีย์สเตเดียมนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลตัวที่หนึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งก็อยู่ที่ จุดเจ็ดห้า และกำแพงสูงต่ำอยู่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึงสิบหกครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่สามารถชนะไปได้ถึงสิบสองครั้งยันเสมอไปอีกสามคริสตัลพาเลซสามารถชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซที่สามารถบุกไปยันเสมอได้นะครับที่หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งยันเสมอไปอีกสามแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปอีกสองครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่บุกไปแพ้กับเอาส์บวกมานะที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งยันเสมอไปอีกสองแพ้ไปอีกสามครั้ง โดยเฉลี่ยยิง สองจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม แถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่สี่ครั้งจบเกมสูงไปอีกเก้าครั้งแล้วนะครับ โดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปนะฮะที่สามต่อสอง สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งของคริสตัลพาเลซก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกไปกันถึงสามรายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าของชาร์ดี้เรอัสฟิกดูโกเล่แล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเตียนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของชาวฟิลิเป้มาเตต้าอิสเมล่าซานะครับผมและก็เอเบซี่เอเซ่ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกไปเพียงแค่สองรายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของโจโกเมสแล้วก็คอนเนอร์แบสลีย์ส่วนหน้าของเฟอร์กิลฟันไดนะครับแล้วก็อาริซงเบเกอร์นะฮะก็สามารถกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับผมส่วนตัวชูโรงหลักของพวกเขาในนัดนี้นะครับก็น่าจะมีชื่อหน้าของอูโก้เอคิดิเก้ฟอรินเวียสโคดี้กักโปแล้วก็โมเมดซาร่านะครับผม การจัดการของคู่นี้นะก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าช่วงนี้ก็จะมีข่าวการย้ายตัวของนักเตะนะครับผมโดยเฉพาะทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของเอเบรซี่เอเซ่แล้วก็มาร์คกูเฮอีนะครับผมก็อาจจะต้องมีการปรับแผนกันอยู่บ้างนะครับผมส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเองนะตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวเลยนะครับแล้วถ้าเรามาดูผลงานอุ่นเครื่องนะครับผมทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลก็ถือว่าค่อนข้างจะตึงเปี้ยไม่หย่อนเลยนะครับผมโดยที่ผลงานของนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึงห้าครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะทุรักทุเลอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่เจ็ดนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งยันเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับแต่ถ้าเรามาเทียบภาษีของทั้งคู่นะฮะก็ต้องแน่นอนอยู่เลยนะครับว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะดูดีมีภาษีมากกว่าเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อไว้หน้าของลิเวอร์พูลนะครับที่จุดเจ็ดห้านะครับ ต่อมาในคู่ที่สองนะฮะในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมแล้วก็จะเป็นนัดแรกนัดเปิดซีซั่นเองด้วยนะครับ โดยจะเป็นทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับอันนี้แคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งเลสเตอร์ต่อที่สองเมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งคลิกที่สองเมตรนะครับและกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้า Head to Head แปดปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็จะมาเพียงแค่สองครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งเลสเตอร์ที่สามารถชนะไปหนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งดังนั้นล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเลสเตอร์ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สองต่อศูนย์โดยจะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเลสเตอร์พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกสองแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกสามครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะที่ออกไปนะฮะที่สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดมานี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมอไปอีกสี่แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม แถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินไม่ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสองครั้งซึ่งนัดล่าสุดคืองานที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนฟิลด์ทาวน์ไปนะฮะที่สองต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับโดยที่ห้านัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะครับแถมสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ สองศูนย์ ชนะอิฟสวิชทาวน์ไปอีก สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะปีเตอร์โบโรที่ สามหนึ่ง แล้วก็เสมอกับทางหน้าของอุสเฮวลีลิเวนไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดที่ในบ้านคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ที่สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าสวนทางกันไปเลยนะครับพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมยันเสมอถึงสามครั้งและก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอให้กับคาร์ดิฟซิตี้ที่ หนึ่งหนึ่ง เสมอแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปอีก สองสอง แล้วก็แพ้กับสโต๊กซิตี้ไปอีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็ยันเสมอวัตฟอร์ดไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับทางด้านของริงคอนยูไนเต็ดนะครับไปอีก สามต่อหนึ่งนะฮะ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับแล้วฝั่งของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เพิ่งตกชั้นมาจากหน้าของพรีเมียร์ลีกนะครับและแถมนัดนี้ก็จะเป็นชื่อหน้าของเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับแต่ว่าขุมกำลังของพวกเขานะครับผมก็จะยังมีนักเตะใหม่เสริมเข้ามาแทนนะฮะซึ่งผมก็มองว่าน่าจะไม่มีปัญหาอันใดนะครับผมผลงานจากเกมอุ่นเครื่องนะครับที่หกนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง และแถมศักยภาพของทีมนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะฮะว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกันแบบประมาณนึงเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะที่สองเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่สามเลยนะฮะในศึกของเนเธอร์แลนด์เอเรดิวิซีนะครับผมโดยจะเป็นนัดแรกนัดเปิดซีซั่นนะครับโดยจะเป็นหน้าของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านกับ เอส ซี เทลสตาร์นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะไปทางฝั่งอาแจ็กซ์นะครับที่สองเมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งคลิกอยู่ที่สองเมตรแล้วก็แพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่งนะครับ Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาจะมาเพียงแค่สองครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งอาแจ็กซ์ที่สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งอาแจ็กซ์ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สองต่อศูนย์โดยจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมปีที่แล้วนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาแจ็กนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงห้าครั้งยันเสมอไปอีกสามแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม แถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับโมนาโกไปนะครับที่สองต่อสองส่วนฝั่งเทลสตาร์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งยันเสมอไปอีกสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้ง โดยเฉลี่ยยิง สองจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้นะครับพวกเขาก็สามารถเข้าวิวได้ถึงหกครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สามครั้งเองนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะอัลชามาลนะครับที่สองต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอาแจกนะฮะโดยที่สี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีชนะ พี เอ โอ เค สโลนิก้าที่ สองหนึ่ง ชนะให้กับเมเชเรไปได้อีก สามสอง ชนะเซลติกที่ ห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ยันเสมอให้กับโมนาโกไปอีก สองต่อสอง ทางฝั่งเทลสตาร์นะฮะผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยจะมีชนะไลฟ์เบิร์กบอลที่ สองศูนย์ ชนะคัมบูไปได้สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะคัดไว้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดต่อมาคือการที่แพ้กับทางด้านของสปาร์ตารอตเทอร์ดัมรุ่นเยาวชนไปนะฮะที่ ห้าต่อศูนย์ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับสำหรับนัดแรกในการเปิดซีซั่นนะฮะโดยฝั่งเจ้าบ้านอาแจกนะครับพวกเขาก็ห่างหายจากการคว้าแชมป์ลีกมาถึงสามปีติดต่อกันแล้วนะครับผมส่วนทางด้านของชื่อชั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่มากๆเลยนะฮะแต่ผลงานอุ่นเครื่องของพวกเขานะฮะที่เจ็ดนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแถมสามารถชนะไปได้ถึงสี่ครั้งยันเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งส่วนทางฝั่งทีมอย่างเทลสตาร์เองนะครับผมก็เพิ่งเป็นทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับผมก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าการที่เขาต้องไปเยือนในวันนี้นะผมก็มองว่าน่าจะลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งถ้าวัดกันทางด้านของคุณภาพนะครับผมก็ไม่น่าจะเทียบกันไหวนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของอาร์แจ็คนะฮะที่สองเมตรนะครับ ต่อมาในคู่ที่สี่นะครับก็จะเป็นหน้าของ อาร์ แซด อัลมาเปิดบ้านจากโคริงเกนในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดหน้าฝั่งของ อาร์ แซด อัลมานะครับไปที่หนึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ เอดูเฮดแปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงสิบสามครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งอาร์เซอัลมาที่สามารถชนะไปได้ถึงแปดครั้งยันเสมอไปอีกสามแล้วก็ทางฝั่งของโกลเด้นเกนสามารถชนะไปอีกสองครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งอาร์เซอัลมาที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สามต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซอัลมานะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมแต่ว่าสิบเกมวันนี้นะครับพวกเขาก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่หนึ่งครั้งจบเกมสูงไปอีกหกครั้งซึ่งนัดล่าสุดคือการเล่นในศึกของยูนัดล่าสุดก็เพิ่งเล่นในศึกของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับแล้วก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะวาดุสไปได้ที่สามต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งโกนิ่งเกนนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแพ้ไปอีกสามครั้ง โดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่สี่ครั้งจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของวิสมุตเกราไปนะฮะที่สามต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอาร์เซอัลมานะครับโดยที่ ห้า นัดล่าสุดมานี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง สาม ครั้ง ยันเสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีกหนึ่งครั้ง โดยที่มีชนะ เอ็น เค โลโคโมเตวาซาเกรบนะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับโอลิมปิกอสพาริอาสไปอีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถถล่มอีเวสเทมเปเล่ได้ ห้าศูนย์ นะครับ ยันเสมอกับเครเต้ไปอีก สองสอง แล้วก็สามารถชนะวาดุสที่ สามต่อศูนย์ ส่วนฝั่งของโกลดิ้งเกตนะฮะก็ถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะฮะ โดยที่ผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดมานี้ พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้ง โดยที่มีแพ้เฟนูดไปนะครับที่ สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้อูเทคไปอีก สามหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับอาร์เซอัลมาไปอีก สามศูนย์ แล้วก็แพ้กับโซโวเล่ไปอีก สองศูนย์ นะฮะ ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับผมคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเดนเดอร์ อี เอส มานะฮะที่ สองต่อศูนย์ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับสำหรับการจัดการของคู่นี้นะผมก็ต้องบอกตามตัวเลยครับว่าเราสามารถเลือกชิมเลยนะฮะในฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซอัลมานะครับผมสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะพร้อมมากกว่านะครับโดยการที่เขาได้ลงเล่นในบอลถ้วยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับสภาพทีมได้เรียบร้อยเลยนะครับทางฝั่งทีมงานโกลดิ้งเกรนนะครับผลงานห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมในแปดนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าของอาร์เซอัลมานะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับในศึกของโปรตุเกสปีใหม่ลาลิก้านะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งสปอร์ติ้งบราก้าเปิดบ้านจากทางด้านของ ซี ดี ทอนเดรานะครับผมในเวลาตีสองครึ่ง แฮนดิแคปแรกก็จะไปทางฝั่งสปอร์ติ้งบราก้านะครับต่อที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าและราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนกระแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งสปอร์ติ้งบราก้าที่สามารถชนะไปได้ถึงเก้าครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็ทางด้านของทอนเดราสามารถชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของบราก้าที่สามารถบุกไปเอาชนะไปได้ที่หนึ่งต่อศูนย์ โดยจะเป็นการเจอกันเมื่อปีสองพันยี่สิบสองเลยนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้านะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกสามแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้ถึงห้าครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปชนะ ซี เอ็ม อาร์ ครูมนะครับที่สองต่อหนึ่ง โดยจะเป็นการเจอกันในศึกของยูโรปาลีกนะครับ และถ้าเรามาดูทางหน้าของทีมใหญ่อย่างทอนเดรานะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงห้าครั้งยันเสมอไปอีกสองแพ้ไปอีกสามครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่สองครั้งจบเกมสูงไปอีกสามครั้งครับโดยนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับ เอ วี เอส มานะฮะที่สี่ประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้าน Sporting Braga นะครับโดยที่ ห้า นัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง แล้วก็ยันเสมอไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะปากอสเดอเฟเรล่าที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามารถชนะพานาธิไนกอสไปได้อีก สองหนึ่ง ชนะโมเรนเซ่ที่ สองศูนย์ ชนะเซลตาบิโกไปได้อีก สามต่อหนึ่งนะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านยันเสมอเลฟสกี้โซเฟียไปนะฮะที่ศูนย์ต่อศูนย์เรามาดูทางฝั่งทอนเดร่าก่อนนะครับโดยที่ผลงานออกมาห้านัดล่าสุดมานี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง ยันเสมอ สอง แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีเสมอกับทางหน้าของโปริโมเนนเซ่ที่ สองสอง แล้วก็สามารถเอาชนะโอเนียลไรเดียที่ สองศูนย์ นัดต่อมาก็ยันเสมอกับนัดต่อมาก็บุกไปเสมอกับทางด้านของอะคาเดมิโควิสุนะที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะนาซิอองนานดามาเตล่าไปได้อีก สองหนึ่งนะครับนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปแพ้กับ เอ วี เอส มานะฮะที่ สี่ต่อศูนย์ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับถ้าตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้าน Sporting Braga บางทีพวกเขาก็ผีเข้าผีออกนะฮะบทจะชนะขาดรอยก็คือขาดรอยไปเลยนะครับและก็ฟอร์มสำนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับยันเสมอไปอีกสองเลยนะฮะส่วนฝั่งทอนเดร่านะครับก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งย้ายขึ้นมานะครับแล้วบวกกับฟอร์มของพวกเขานะครับผมที่หกนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้าน Sporting Braga สามารถชนะไปได้ก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะชนะไม่ขาดรอยนะครับผมอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรอไปหน้าของทอนเดร่านะครับที่หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ และเป็นไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผม ส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกนะครับต่อลิเวอร์พูลไปนะฮะที่จุดเจ็ดห้าส่วนคู่ที่สองนะครับต่อเลสเตอร์ซิตี้ที่สองเมตรและคู่ที่สามต่ออาแจ็กนะครับไปอีกสองเมตรนะครับส่วนคู่ที่สี่ต่ออาร์เซนอลมาไปอีกหนึ่งเมตรและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายรองไปหน้าของทอนเดร่านะครับที่หนึ่งเมตรครึ่ง แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ